สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ก็เอา Snap นะฮะวันนี้อันจริงๆคุณพ่อคลิปนี้น่าจะลงเร็วน่าจะลงประมาณเที่ยงใช่ไหมเพราะว่าวันนี้เอ่อคลิปเยอะมากนะฮะสองสองคลิปตอนตอนเย็นคุณพ่อเลยดีดมา Snap มาวันนี้ แล้วก็ คุณพ่อจะรีวิวควบไปเลยทั้ง Chckoo แล้วก็ Esme Chckoo เนาะแล้วก็อ่า Surge เนาะ ทำคลิปด้วยกันไปเลยเพราะว่า deck หลายๆ deck ที่คุณพ่อจัดอะคือคุณพ่อเตรียม deck ให้สองคนนี้เยอะมาก อาจจะเล่นไม่ได้ทุก deck อาจจะเล่นบาง deck อาจจะเล่นแค่แบบตาสองตาด้วยตามมาดูกี่ deck อะ เยอะแบบเยอะมากนะ เตรียมไปตั้งห้า deck อะก็ นั่นแหละนะฮะ มารอชมกันแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง มันก็เป็น day one deck เนาะเพิ่งจะวันเนี้ยไม่ได้ดู YouTube ด้วยไม่ได้ดูของคนอื่นมาเลยนะ เป็น test day one deck แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็ อัดข้างนอกอีกแล้วนะ วันธรรมดานะ รีบอัดนะฮะอ่ะ กดก่อนเลย Esme Chckoo นะฮะ ก็เห็นเห็นแล้วว่าอนาคตมาอีกสองคนแน่นอนนะ กับแก๊งสเตฟฟอร์ด Chckoo นะฮะ เพราะว่า อ่าประวัติง่ายๆก็คือเป็นร่างโคลนของเอมมาฟอร์ดนั่นเองนะครับ ก็จะมีหลายคนมากๆ แล้วก็มีพลังจิต ยิ่ง แก๊งถ้าอยู่เป็นด้วยกันเขาจะเรียกสเตฟฟอร์ด Chckoo เนาะก็ จะยิ่งพลังจิตเยอะนั่นเองนะฮะ ก็อันนี้เป็นเปิดตัวสามสี่นะฮะก๊อปไม่ใช่เอา deck นะมันจะก๊อปอีกใบหนึ่งเสกขึ้นมือ และเซตพลังของใบนั้นนะเป็น สาม จี้พลังสี่ ซึ่งโคตรคุ้มสำหรับบาง deck อย่าง deck ที่ใส่ไอรอนแมนหรือ deck ที่ใส่พวก พลังสูงสูงจี้สูงเอ้ยแต่ว่าจี้สูงสูงพลังต่ำแล้วมีเอฟเฟกต์ดีๆอ่ะ อ่า Esme Chckoo ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ของดีอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณไปเป็น Super Supreme ก็จะมี Variant Emma Frost ให้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็น อ่า Supreme คุณก็ยังจะได้ น้อง Esme ยังงามนะฮะ อีกคนหนึ่งไปนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นการ์ดประจำสัปดาห์เนาะ ก็จะเป็นน้อง การ์ดใหม่นะครับ Surge เนาะ เปิดตัวนะครับ top deck ของเราจะลดลดหนึ่งจี้แล้วก็เพิ่มพลังหนึ่ง <coughs> หลังจากนั้นหลังจากเราเล่นการ์ดใบที่มันโดนโดนช็อตไปแล้วอ่ะโดนลดช็อตเหลือลดไม่หนึ่งจี้เพิ่มพลังหนึ่งแล้วอ่ะมันจะ repeat skill อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะก็ โคตรเก่งแล้วก็แน่นอนนะครับมันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ได้นั่นเองนะฮะสองสอง เราคุณพ่ออย่างที่บอกนะคุณพ่อการ์ดครบแล้วคุณพ่อไม่มีไม่มี ความจำเป็นที่ต้องใช้ หกพัน โทเค็นพ่อใช้ ห้าพัน โทเค็นพอนะฮะเพราะว่ามันการันตีว่าคุณพ่อจะได้แน่นอนอยู่แล้วหนึ่งใบนั่นเองแล้วก็เผื่อจะได้แวลุง variant ของชงของใช้เงินเงินอะไรมาเก็บสะสมได้นั่นเองนะฮะ เอ้ยอ่ะ มันการันตีน้องอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วงตรงนี้เนาะ ห่วงว่าเกมจะค้างหรือเปล่า อ่า Surge นะครับแบบการันตีเนาะแล้วก็มาดูของแถมว่าจะได้อะไรนะ โทเค็นโอ้ยี่สิบห้าโทเค็น โอเคเกลือ ไม่เป็นไร ก็ อ่า deck ที่คุณพ่อเตรียมไม่เห็นนะเยอะมากนะเยอะมากมีจริงๆมีเซิร์ฟเฟอร์เลยนะแต่คุณพ่อทำ quest ไปก็เลย เอาออกอ่ะคุณพ่อลองเซิร์ฟเฟอร์ก่อนละกัน เซิร์ฟเฟอร์คุณพ่อจะไม่เล่น Esme นะคุณพ่อคิดว่า Esme ไม่ค่อยคุ้มคุ้มที่จะเล่นกับ Surge มากกว่า เพราะว่า เนี่ยหลายๆตัวมันเป็นสามสามสองสามสามอะไรพวกเนี้ยสามสี่สามห้าสามหกมันมีแค่บางตัวใช่ไหม อาจจะเอา Esme อาจจะเอาใส่แทน Copycat เหรอ ก็ได้นะ อ่างั้นคุณพ่อลองใส่แทน Copycat ก่อนแล้วกัน อ่ะเป็น full ไปเลยเพราะว่ายังไง Esme ก็ สาม จี อยู่แล้ว ไป ทำไมดีๆ quest level collection เพิ่มถึงผ่านได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้อัพ level collection เลยฮัลโหล อยู่ดีๆก็ผ่านเฉย เซิร์ฟเฟอร์เห็นนะคุณพ่อไปขึ้น ultimate มานะฮะ <laughs> deck มันอย่างที่บอกนั้นบ้าไปแล้วนะฮะ มีให้เล่นตัวใหม่อ่าได้ช็อตได้ช็อต ช็อตอะไรก็ได้ยกเว้นพวกหนึ่งจี้นะหนึ่งจี้หนึ่งใบใน deck อ่าโอ้ โอเค เราได้เล่นแต่ว่า เราไม่ได้เล่น Esme สิเราจะได้เล่นตัวอื่นแทนสิ Surge เนี่ย โคกปี๊บ มือยังเยอะ โอเคเซิร์ฟเฟอร์มา ช็อตใครก็ได้ยกเว้น ยกเว้นหนึ่งจี้ เดี๋ยวเอฟเฟกต์หน่อยสิ อ้าวไม่มี อ้าวไม่มีเอฟเฟกต์ อุ้ยอย่าสเปคตุนนะ โอ้ โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้ไม่อ๋อเอฟเฟกต์มันมาอยู่ที่นี่เนาะอยู่ที่ เกวนเนาะ โอ้ และและเกวน repeat อีกครั้งหนึ่งโอ้ Esme นั่นไง เป็นซิอย่างนี้ เนี่ยมันจะเสกเนาะ เอ่อกลางน่าจะปล่อยนะ เสก <laughs> เพื่ออะไรนะ เสกได้ขยะแต่ว่าได้ชอไปชอไม่ไม่ให้การันตีนี่หว่า อืมอ๋อแล้วมัน repeat อีกรอบนึงเหรอ โอ้ ถ้า repeat อีกรอบนึงก็ดีนะ โอ้ยแต่ แต่ที่มันเต็มนะ ที่มันเต็ม ที่ยังเบียดนะฮะ ที่มันยังเบียด ตอนนี้น่าจะไม่ไหวนะ เพราะที่แน่นเหลือเกินพี่ ล็อกเก็ตกรูด สปีด ที่ยังแน่น อู้แต่มันช็อตไง โอ้โหอย่างเงี้ยคุณพ่อคิดว่ามันมันมัน repeat แค่เดียวถ้ามัน repeat อย่างนี้ได้ก็ดีนะ มันดีมากเลยด้วยนะ มันไม่ได้ดีธรรมดามันโคตรดีเลย อารีเชมมา อารีเชมไม่พอนะ อารีเชมไม่พอนะ แล้วแล้วแล้วชอช็อตอีกทีหนึ่งนะ โอ้ my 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 บ้าไปแล้ว โอ้ย โคตรดี ของก็ดีฮะคุณนะ โอ้ คือโห ถ้ามาเล่นด้วยกันอย่างนี้ได้ขนาดขนาดที่รกๆนะ ขนาดที่รกๆกับมี Space Throne นะ โอ้เกินไป โอ้ขอเปลี่ยน deck นะ เพราะว่านี่บอกนะ deck มันเยอะมากนะ ไม่งั้นมันจะเป็นชั่วโมงนะ คือ คือเราก็ต้องรีบอัดไง แล้วก็เป็นชั่วโมงก็ไม่ไหวนะ อ่า Doom ongoing อ่ะ คุณพ่อก็ใส่ทั้งสองตัว แต่ว่ามันเป็น ongoing ไง คุณพ่อเลย คิดอยู่ว่ามันจะโอเคไหม อันนี้ อันนี้อาจจะลอง อาจจะต้องลองเล่นลองเล่นสักสองสามตา สักสองตา เพราะว่าไม่รู้มันจะโอเค เพราะว่าทั้ง Esme แล้วก็ทั้ง Surge เนี่ย มันใช้ มัน มันคือ ไอ้นี่เดียวกันเลยก็คือเสก Doom ทั้งคู่ ก็เลย อืม มันน่าจะไหวไหมนะ ก็ขอลองดูก่อนละกัน เพราะว่า deck นี้มันมันไม่ขออะไรนะ มันขอแค่ขึ้น Doom หรือถ้าเรามีแบบ double double มันก็ไม่ได้ มันขึ้น Doom แล้ว ถ้ามันเออช็อตช็อตปุ๊บ top deck เป็น Doom เงี้ย เออ มันก็คุ้มป่ะ แบบ Doom double หรือไอ้ Doom หรือว่า Esme ก๊อปก๊อป Doom มาได้สองตัวมันก็โอเคป่ะ deck นี้ ก็ดวงกาชาล้วนๆนะ ขึ้นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ แซบบูมา วัวเมียโอเคไปก่อนเลยบู แล้วก็กดเลยแอดอ่ะมันก็คุ้มอยู่ดีนะเพราะว่ามันมันมันแซบบูไปเนาะ มันมันมี Doom เยอะ ตอนนี้การันตีได้ Doom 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 มินิสามแน่นอน ปัญหาคือจะมากี่โมง มือไม่มีอะไรเลยนะ อ่า Chckoo ขอดูมนะ ดูมสองศูนย์เก้าเก้าแล้วไม่ใช่ดูม ไม่ใช่ดูมใสไม่ได้ดูมหกนะ ชเวบ นั่นไง แล้วมันเป็นดูมหกมาไง แซบเลยแซบเลยแซบไฟ ผมขอแซบแซบเลยแซบแซบ จี้เยอะแยะก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะ โอเค โอเค เอาที่พี่สบายใจ แต่ว่ามัน Snap อีกรอบหนึ่งไงแอนแมนมันมันแซบไง เออมีเอฟเฟกต์แล้วแสดงว่าเมื่อกี้มันโหลดไม่ทันใช่ไหม เจอเซิร์ฟเฟอร์ ผมเจอเซิร์ฟเฟอร์ อืม พอไหมนะ พอไหมนะ ไม่ได้จะแนะมาก็ขอดูหน่อยละกันพอไหมนะ ของขึ้นหมดเลยนะทั้ง Surge ทั้ง Esme นะแต่ว่าดูไม่ขึ้นนะ โกเลแอดเราเล็กเลยเล็กจิ๋วเลย แต่ก็ดีนะมันลงดูมดูม มันมันมันได้สามพื้นที่นะ ไอ้ยา สิบ ไม่พอ เดี๋ยวนี้มันเล่น ongoing ยากนะมันโดนมันแทบจะคนติด Enchantress เยอะมากเลย มันเลยแบบ โดนแซบ โดนซาบนะโดนซาบ นี่โดนแซบ แซบนั่นมัน ไอ Surge มันยิง โอเคขออีกทีหนึ่ง ทรงมาดีนะแต่ว่า สองศูนย์เก้าไม่ขึ้นก็เล่นยากแถมโดนไอ้นี่อีก Enchant อีก อ่ะโอเค ได้เล่นเร็วนะแต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็ไม่ไม่จำเป็นที่จะช่องใช้เอ็ดมง Esme แล้วเด็ มีประโยชน์อะไรในการที่จะเล่น Esme เล่นอะไรพวกนี้ไม่มีประโยชน์เลย ไร้ความหมายสิ้นดี เพราะมันเล่นดูมได้แล้วอ่ะมันจบแล้วอ่ะมันจบแล้วฮะนาย ก็ ดูสองศูนย์เก้าเก้าก็ได้สองคนมามันก็ถือว่าเป็นตัวช่วยเพราะว่า อ่าถึงแม้จะสุ่มกาชาไม่ได้การันตีเหมือนกับ ไอ ไซล็อกแต่มันก็ยังมันก็ยังถือว่าได้ได้นะได้ทำอะไรบ้าง Lady Chief หรือว่าเราจะเจอกับ เอ๊ะ เอ๊ะ บอทนี้ บอทนี่บอทนี่ ด็อกเตอร์โรบอทนี่ บอทบอทนะ ชื่อไม่ดูนะตัวนี้ซ่อนชื่อด้วยนะซ่อนซ่อนอวตารนะดูในนี้นะฮะ สองหมื่นเจ็ดเป็นไวเมเนียม ค่อนข้างการันตีแถมพื้นหลังอย่างนี้ คือพื้นหลังการ์ดอย่างนี้ sleeve อะอย่างนี้กับเยเนี่ยมันไม่น่าใช่แล้วไง เพราะฉะนั้นน่าจะบอทนะนี่ไงเรียบร้อยคล็อกตัวเองไปแล้ว เรียบร้อยนะคล็อกไปแล้วนะฮะ มันคล็อกตัวเองไปแล้วดีนะ Snap ไม่งั้นได้หนึ่ง จี นะฮะ ก็ อ่าให้รีวิวดูคุณพ่อว่ามันมันเป็นตัวเสริมให้มันอีกนิดนึงซึ่ง อืมอาจจะต้องเอาโกไลแอดออก แต่มันก็ไม่ขนาดนั้นปะก็ก็อาจจะติดโกไลแอดไว้ก็ลองดูก่อนก็ได้ โอเคดูมถือว่า ไม่ไม่ไม่จิตจาดเท่ากับเซิร์ฟเฟอร์นะเซิร์ฟเฟอร์ดูจะจิตจาดดูจะ มีของมีอะไรกว่าเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ อีก deck หนึ่งเตนอสเหรอ ทานอสคุณพ่อเตรียมไว้ให้อะไรเนี่ย น่าจะเตรียมไว้ให้ Surge Surge เพราะว่าคุณพ่อคิดเดาไว้ว่ามันมันน่าจะเป็นลูกโซ่ได้อย่างที่อย่างที่มันทำได้จริงๆเพราะฉะนั้น ทานอสที่เป็นทานอส anti-meta มันก็เลยน่าจะลองเล่นนั่นเองซึ่ง จะใส่จะเอาโคไอ คาโฮลิออกไปใส่เป็น Enchantress ก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะป่วนเขามากกว่านี้ซึ่งอันนี้จริงๆมันมันชนะมันเป็น deck ชนะทางทานอสด้วยกันกับ deck ชนะทาง อ่าชนะทางทานอสกับชนะทางพวกไอ้นี่นะ พวกอลิเชมนะ อืมคุณพ่อเจอคุณพ่อนะ ปุ้งปังปุ้ง เออจริงๆ deck นี้ใส่ด็อกเตอร์สเตรนได้ <laughs> ลืมลืมใส่ด็อกเตรนที่แน่น ที่มันเต็มนะ แล้วเราได้แซบแล้วไง เราได้แซบแล้ว อันนี้น่าจะเล่นให้ตาดู โอเค ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นเสกการ์ด ไม่ได้เล่นเสกการ์ดก็ใช้ กอก้อนไม่มีประโยชน์ไม่ต้องลงก็ได้ โอ้ เฮรา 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 ใช้กอก้อนคุ้มไหม ไม่คุ้ม เฮ้ย ลืมลงขวา โอ้ยฟูรียิงไม่คุ้ม แต่ว่ามันได้ยิงไง สำคัญคือมันได้เอฟเฟกต์ต่อเนื่องมา บลิงไบรท์ เพราะอยากเก็บด็อกอยากเก็บอยากเก็บไอ้ Red Guardian ไว้ให้ตัวอื่น แล้วก็แซบ ตัดเดท แต่เขาไม่ snap นะแสดงว่ามือไม่มีเฮล่านะ สเปซ อืม แต่เราได้เริ่มก่อนนะเราไม่ได้เราไม่ได้ใช้ทางฉีไม่งั้นเราใช้ช่างฉียิงได้ ขดำบอลล็อกไม่ได้จั่ว ก็ถือว่าใหญ่อยู่เนาะ อืม ขอดูหน่อยซิ มือที่นายตัดไปสามใบนั่นน่ะ จะไหวกับเราไหม ไอ้ยะ เฮล่าไม่ขึ้น แล้วมัน zap รัวๆเลยฮัลโหล มัน zap รัวๆเลยมันกลายเป็น Mockingbird สิบมันกลายเป็น โอเค ให้ดีก็ใส่ Doctor Strange มาก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ถึงแม้จะกินที่ สองจี ไป ลองลองใส่ Doc Strange ดู เพราะคิดว่า Doctor Strange กับยังไง deck ธานอสก็ต้องใส่ Doctor Strange อา Supreme นะไม่ใช่ไม่ใช่ Doctor Strange แยกที่นะ Doctor Strange Supreme นะคุณพ่อคิดว่ามันน่าจะคุ้มที่สุดละ คุณพ่อก็เอาคาโฮริออกไปไม่ได้ใช้แล้วคาโฮริอะ ได้ใช้แค่ตอนที่มันออกมาคุณพ่อได้ใช้นะ แต่มาตอนนี้ผมคิดว่าไม่ได้ใช้ละ อืม Iron Patriot อะ มันก็ได้ใช้นะแต่ว่าคุณพ่อคิดว่าในตอนเนี้ย meta ตอนเนี้ยคุณพ่อใส่เปลี่ยนเป็น anti ไม่ใช่ anti ใส่เอ่อ anti ใส่เป็น deck anti meta สุดไปเลยเพราะว่าธานอสมัน ตอนนี้ของมันค่อนข้างดีแล้วเสร็จแล้วไอ้ Enchantress มัน สี่หก มันก็ไม่น่าเกลียดมันสามารถ buff จาก Surge เป็น สี่เจ็ด ได้ก็ถือว่าโอเคกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ อืม เพราะว่าเป็น deck ธานอสอะสำคัญตรงนี้เนาะ รับภารกิจแป๊บ กี่นาทีละ โอเคธานอสอีกสักตาแล้วขอลองอีก deck หนึ่งสักตาหนึ่งน่าจะโอเคเนาะ ใช้ร้อยจี้ก็ไป อืม ชนะได้การ์ดสี่ใบ ไป ขอธานอสที่ลองแก้โอ้มีมี quest เล็กทำลายด้วยเหรอเดี๋ยวต้องไปนั่งต้องไปนั่งเล่น deck ทำลายสินะ ปวดหัวเลย อืม ชื่อ อ่าชื่อ โอ้แต่ไม่ใช่แล้วอาริเชมมาไม่ใช่แล้ว แล้วอาริเชมกับเราเหรอ นายเล่นอาริเชมกับเราเหรอ ว้าว กอก้อนไม่ขึ้น ที่อย่างนี้กอก้อนไม่ขึ้น กอก้อนมา ไป อืม คุณพ่อจะเก็บออนทอนเซเทเดลไว้ เพราะว่า อ่าเรามี Enchantress โอเค เราได้น้องน้องยิงมาแล้วหนึ่งตัว อ่า แต่เรามี Space Stone เราสามารถลงเตนอสขวาได้เนาะ อืม แซ่บๆอ้าวมันต้องลง ลงออเดอร์ผิด มันต้องลงไมล์สโตนก่อนนะแล้วค่อยลงไอ้นี่โอ้ แย่แหละโอ้มันได้เลกเกเดียนฉันไปหรือนี่ อ้าวแต่กอก้อนมาไงฮะ คุณนะฮะกอก้อนมาไงฮะแต่ว่าไม่มีที่ลงเลยฮะเต็มเลยฮะ เฮ้ย อืม กอก้อน บวกสองจี้นะเพราะอยู่ออนทรเซเดลนะฮะ ม็อกกิ้งศูนย์ ทำไมไอ้นี่กลายเป็น หกจี อ๋อโดนบารอนมันโด ด็อกเตอร์สเตรนอยู่ไหน อะไรออส อืม อะไรออส อะไรออส เก้า เจ็ด อ่า เจ็ด หก สิบหกเท่า ถ้าสิบหกเท่าอย่างนี้ เราไม่สู้ <laughs> ดรสเตรนไม่มา โอเค มันเด็กธานอสอะแล้วมันโดนอาสมเวทไปแล้ว แล้ว แล้วมัน ไอ้นี่เนี่ยก็แย่นะ แสดงว่าคุณพ่อคิดว่าเศษอะ Surge มันน่าจะเสก เสก มันไม่ได้เสกการ์ดใน deck top deck นะ mechanic มันคือเสกการ์ดใบบนสุดที่เราจะจั่วได้ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าความจริงแล้วถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าคุณพ่อลงออเดอร์ผิดอย่างเมื่อกี้ Surge มันจะไปเสก ใบอื่น แล้วเสร็จแล้วมันจะจั่วก้อนหินขึ้นมาสองใบ แล้วมันจะสับกอง แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้สับ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่แบบนั้นแหละ อีกเดี๋ยวที่เตรียมให้นี้คุณพ่อเตรียมให้ Surge แน่นอนนะ เพราะว่า เอาไว้เล่นกับพวกเนี้ยแซปขึ้นมา ขอลอง น่าจะเหมาะกับแก๊ง agent นะฮะ จริงๆมีเตรียมเซเลโบไว้เดี๋ยวเล่นเซเลโบอีก deck หนึ่งด้วย เล่นตานี้อันนี้สักตาหนึ่งแล้วเซเลโบอีกสักตาหนึ่งนะ ยาวหน่อยได้เพราะว่าสอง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 การ์ดสองใบนะ deck เยอะ ก็เหมือนเดิมนะผมยังคิดว่าตอนนี้เซิร์ฟเฟอร์เป็น archetype ที่ค่อนข้างดีมากๆในเกมนะ เพราะว่าทำอะไรได้เยอะ ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ คำทอช คำทอช ถ้าอย่างนี้เราลง Surge ในช่องคามาทัสมันจะ double zap ใช่ไหม มันจะลดไปสองจี้ โอ้ my god แล้วบวกอีกสองพลัง ขอให้ขึ้นนะ ขึ้นนะฮะ คุณนะ ขึ้นจะเป็นพระคุณมาก โอ้ไม่ จบละ จบละ ไม่ต้องเล่นละ ไม่ได้เล่นละ Surge เซตอะไร โอ้ โอเค ที่สบายใจ โอเค อย่างนี้เหรอ deck มันเร็วอะ โอ้ไม่น่าไหวนะ เจออย่างนี้ โอเค ยอมเถอะ กดผิด กดผิด เมื่อแต่พูดพูดแล้วก็ไปกดหยุดอัดนะ ก็น่าจะยอมแพ้นะครับ เพราะว่าเราสู้ธานอสไม่ได้นะ มันเร็วกว่าเราเยอะ ก็ คุณพ่อไปก่อนเท่านี้ละกันคุณพ่องานเข้าแล้ว ไว้ เจอกันทีนึง วันหลังถ้ามีอะไรเด็ดๆดีๆ ก็จะอัพให้ก่อนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ